ทองกลัวอะไร
โอ้โหไอ้ที่กูกำลังจะแล้วพอดีเลย
เออ
ไอ้ ใครมันเล่นกูวะกูให้พระราชาม่วงไปนะกูให้พระราชปาดม่วงเฮียอะไรกูเป็นพระราชาไอ้ชาย
กดใหม่
เป็นพระราชาสีส้มฮันนี่สีเหลืองเป็นอะไรครับ สีเหลืองคุณเป็นอะไรครับสีเหลืองผมถามคุณนะครับ
เอาแล้วผมโอเควันนี้ แหลงผมจะล่วงแล้วนะครับผมยังไม่ขึ้นแหลงสง่าราศีเลยแหลงจะล่วงแล้ววันนี้เราไปเล่นเป็นฮันนี่บีกันมาจัดไป มีบัตรอยู่ใบเดียวด้วยมันเหงาเปรียวหัวใจมาเริ่มเกมกันเลย ก็วันนี้ฮันนี่บีเราจะไปเกาะบทที่สำคัญสำคัญในเกมนะ แต่ยังไงเราก็เป็นได้แค่สำรอง เพราะว่าบทสำคัญก็คือตัวที่เราเกาะ โอเคค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า ขาบท้องฟ้ายังดูสดใส
ไปดูกัญชาไปสัตว์
<laughs>
อันนี้นะ
เปิดกระปุกมันนานจัง
เริ่มมี ไป
ช่ำ
ไม่ช้า
ดูกัญชา
ชีวิต
จังวะ
ไปตรงเนี้ย
คิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจ ให้ร้ายแก่ตัวเราเอง
แบ่งมาสักหลุมนี้
ส้มไปส้มไปช่วยส้มไป
เองครับ ไปเพื่อน
ส้ม
<laughs>
แจกทุกวัน
วันนี้
โอ้ยน่ารัก
เราจะเป็นคนดีนะ แต่เมื่อกี้ก็ติดปั่นนิดหน่อย <laughs> โอเค มาครับผมฮันนี่
Been waiting for a long time?
บี ผมแนะนำเอากล้วยไปนะ จัดไป เราจะไปปั้นเลยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไปช่วยลูกเรือดีป่ะ เกมมันได้ชนะแหลงจะลดอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่แหลงไม่ขึ้นนะ ไป let's go ไอ้ม่วงโดดท่อได้นะ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเกาะนะครับผมใจเย็นๆนะ คอยไฟดับก่อนค่อยเกาะ โอเคไฟดับแล้ว มีคนลื่นไหม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โห ไอ้ห่านเกาะมันเลย <laughs> เออ ไอ้ห่าน <laughs> ไอ้เขียว เกาะมันเลย
โอเคครับ โอเค
จะได้รู้เลย
ผมเสีย skill แล้วโอเคครับผมเป็นพระราชานะฮะผมเป็นพระราชา สีส้มฮันนี่แน่นอน
เออ
สีส้มฮันนี่ครับสีส้มฮันนี่ เป็นพระราชาสีส้มฮันนี่สีเหลืองเป็นอะไรครับ สีเหลืองคุณเป็นอะไรครับสีเหลืองผมถามคุณนะครับ
เออผมเป็นสายไฟครับแรงดันสูงด้วยพร้อมจะช็อตคุณ
ผมเป็นซามูนะ เมื่อกี้เดินมาพร้อมกับไอชมกับไอม่วง ก็น่าจะดี เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาแล้วผมไปทำ
อืม
quest เติมน้ำมัน ผมได้ skill มา
อืม
แล้วตอนเดินมากับไอม่วงผมกด skill ปัดป้องไปแต่ไอม่วงไม่ทำอะไรผม ผมเสียเลย
อืม
ผมเป็นผู้คุมนะครับเห็นต้นเกมไอ้ม่วงมันเดินไปที่ท่อข้างบนอ่ะไม่รู้มันมุดท่อป่ะนะ
มันมุดท่อดิ
ผมเป็นสายชาร์จจบ
ใส่ชาร์จก็มาโอเคคือทุกคนเป็นคนดีใช่ไหมทุกคนเป็นคนดีใช่ป่ะ
ต่อนะ ตอนที่ไฟดับแล้ว
เอาใช่ใช่ใช่เอาน้ำเงิน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อทุกคน
เอาน้ำเงินไปก่อนนะครับ
เป็นคนดีหมดเลยนะ
ไปรับบทฟอร์มตลอด
เอาไอ้น้ำเงินไป
เสียงไอ้ส้มมันอะไรวะเหมือนกูเคยได้ยินที่ไหนวะ
ได้ยินอีกแล้ว โอเคน้ำเงินไป ไอ้เขียวโอ้โหถ้ามีคนปาดไอ้เขียวผมตายนะ ไม่ใช่ไอ้เขียวตายนะ แต่ไม่เป็นไรผมเกาะหัวมันอยู่มันน่าจะรู้นะว่าใครปาดอะ ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า ตัวแฝงก็ไม่เล่นเลย ตัวออกจากโกง ไอ้เขียวไปดูปูนาดิ ในท่ออะนะครับเราเร่ง speed ให้น้องเขียวหน่อยนะครับ แก้ดิเฮ้ยไปแก้ทางนู้นสิ ก็เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ยามว่างก่อนนะ พี่ HEROPHET วันนี้รอจังเลยครับขอบคุณครับ แหมธรรมดา <laughs> โอเค
เอาไอ้เหี้ยใครมันเล่นกูวะ กูกำลังทำ quest อยู่เลยฮันนี่บีเห็นเปล่าฮันนี่บีไอ้ส้มมึงเห็นไหมเพื่อน
กดใหม่
เห็นป่ะเพื่อนใครมันเล่นกูวะกูให้พระราชาไอ้ม่วงไปนะกูให้พระราชปาดม่วงเฮียอะไรกูเป็นพระราชาไอ้ชาย
กดใหม่
บอกให้เอาไอ้เหลืองไปเหลืองเป็นกับผมไอ้เหลืองอ่ะเอาไอ้เหลืองไปได้ยินไหม ไอ้เหลืองมันเป็นนักต้มตุ๋น
เอ้ยอย่ารีบกดทำไมวะให้ไอ้เขียวใจเย็นดิใจเย็นดูก่อนว่าศพมันอยู่ไหน และอีกอย่างนะ ถ้ามีคนปาดเขียวนะ ไอ้ม่วงไม่ได้ไอ้ม่วงไม่ตายนะผมจะตายแทนนะ เออผมจะล่นมาจากหัวเขียวเลย แต่เมื่อกี้ไอ้เขียวไม่ได้โดนปาดนะแล้วเอ็งจะกดทำไมเออใจเย็นใจเย็น มีปุ่มมากดจริงเลยนะ <laughs>
มันมีต้มใช่ไหม แต่เมื่อกี้จะบอกว่าเดินมากับไอ้แดงไงอยู่ในห้องฟู่ๆอ่ะเดินมาด้วยกันแล้วไอ้แดงก็เข้ามาด้วยกัน
อืม
แล้วคนที่แก้ปฏิกรณ์คือไอ้เขียวแล้วก็ไอ้ม่วงแล้วไอ้ม่วงมันเดินออกมาไอ้เขียวมันยืนทำ
อืม
quest ไอ้นั้นอยู่เมื่อกี้อ่ะอยู่ม่วงปัดตรงปฏิกรณ์อ่ะเมื่อกี้น้ำตาลก็ทำด้วย
อืม
เอาเมื่อกี้ไอ้เขียวโหวตขึ้นมาแล้วไอ้ม่วงมันเพิ่งออกไปแล้วคนที่อยู่คือแดงไงถูกต้องไหมหรือว่าแดงออกไปไหนแล้วอันนี้ไม่รู้แต่เมื่อกี้ไอ้เขียวยืนอยู่
เอาไอแดงเหรอ ไอแดงเหรอ
ไอ้เขียวกดข้อความบนมาดิเมื่อกี้ผมซูมดูอยู่
เนี่ยเขาฟาร์มบน
ชมพูมันอยู่แถวไอ้สามแยกปากหมาตรงนั้นนะ แล้วก็ไอ้แดงกับน้ำตาลติดประตูห้องฟู่อยู่
นี่สามแยกปากหมา
ก่อนที่จะเข้าห้องฟู่นะ เอากดข้อความบนมาดิ
ต้องให้กดอีกแล้ว
ระเบียงห้องแลบ ก็ชมพูอะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ชมพูไม่ใช่เออชมพูแดง ชมพูน้ำตาลอะไม่ใช่
ข้อความบน <laughs>
ก็เหลือแดงป่าวะ
โอ้คนเราเนาะคิดกันได้โอ้
ตอนนี้ตึงนะ
อาจเป็นน้ำตาลก็ได้นะเออคุณลองคิดดูดีๆดิ เกมนี้มีโจ๊กกันเนี่ยลองคิดดี
ไม่รู้นะเราอยู่ห้องควบคุมหลักอ่ะเรากำลังทำ quest อยู่ตรงนั้น
เออผมคิดดีแล้วเอาไอ้แดงไป
ๆคิดดีๆลองคิดดี
เอาไอ้แดงไปเลย
นี่มันอยู่กันไหนกันฮะนี่ กูทำ quest ดีๆนะกูมองไม่เห็นเลย
เออไอ้แดงไป
เอาสีอะไรเพื่อนสีอะไรสีอะไร
แดงไง
ๆสีเขียว
ไอ้ส้มส้มสีอะไรเพื่อน
แดง
ส้มพูดหน่อยดิส้มส้มพูดหน่อยดิ
เขียวเลย
โอ้โห red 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 เออต้องให้พูดนะ Speak English no speak Thai <laughs> โอเค เราพูดไทยกันต่อนะครับผม อ้าวชนะเลย
เฮ้ยนี่ผมเป็นโจ๊กน่ะ
โอเค
ที่
โอเคมา เฮ้ยมาเก้ถือว่าดีเลยมาเก้ผมว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเอาบัตรฮันนี่บีก่อน ผมชอบนะเวลาเล่นแล้วมีคนพูดเยอะๆนี่ฮันนี่บีจัดไป แรงอย่าขึ้นแล้วขอแรงหน่อยนะ แรงก็สำคัญนะครับคลิปก็สำคัญ FC ก็สำคัญนะครับผม นี่ <laughs> หล่อจริงๆเลยเราธรรมดา ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า ขาบท้องฟ้ายังมีสดใส
แต่ไม่ต้องมีแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไม่ต้องมีแล้ว
ไอ้ทอง
ไอ้ ไอ้ควยมาดิมา
ไอ้ทองนี่แสบใช้ได้นะผมเคยเจอแล้วไปก่อไอ้ทองดีว่า <laughs> เฮ้ยผมเคยเจอบ่อยไอ้ทองเนี่ย
For a long time?
แสบใช้ได้แสบอย่างกับพริกไง เอาเรื่องโอเค นี่เต้น beatbox แต่ด้วย ไอ้ทองนี่ โอเคก่อยทองเลย เออ แสบจริงๆ <laughs> ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้ ต้องอย่างงี้ หมอไปชุบแล้วมั้งไอ้ทอง ไอ้ทองมันแสบจริงๆเลย แสบอย่างกับพริกเนี่ย โอเคดักครับผม1 2เอากดก่อน
เจอศพตรงเลนเนอร์ครับ
ทองกลัวอะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยกูกำลังจะแล้วพอดีเลย
เออ
ไอ้ เมื่อกี้ลากศพไอ้มิ้นใกล้ถึงห้องไฟแล้วประตูปิดกูกำลังจะได้ชุบแล้ว
อืม
ไปเสียบกุญแจมานะ ตัวเขียวบทอะไรบอกบทมาเลยเนี่ย เมื่อกี้เดินอยู่กับไอ้ทองไอ้ทองอ่ะไม่น่าจะได้ปาดเมื่อกี้กำลังลากศพฟา
ไม่ได้เป็นเลย
พอดีเลย ดีนะไอ้ทองมาเดินกับผมอ่ะไม่รู้มันแฝงหรือเปล่านะแต่มันไม่ปาด hunter ใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ
เดินไปกับเหลืองนะ
คือมันรีบเกินอ่ะบางทีดูบทบ้างมันมีหมอเนี่ย
อืม
เขียวซ้ำผมได้ไงอ่ะผมก็ hunter นะ ผมก็ hunter นะเขียวผมก็ hunter นะครับเขียว โดนขโมยมาหรือเปล่า
เป็นรปภนะครับแอบอยู่ตรง ที่แก้ปฏิกรณ์ด้านขวา ไอ้ศพ กับฟามินอ่ะมันตายตรงหน้าห้องไฟประตูมันปิดอยู่มันไม่ได้เปิดเลย ไอ้เหลืองมันกดลากศพ มันไปห้องแลบแล้วประตูปิดอยู่ ไม่ได้ชุบ เอ๋แหละอันนี้บีสิ่งผมอยู่
เออผมเป็นฮันนี่บีนะก็ไอ้ทองอยู่อ่ะโอ้โหผมได้ยินชื่อเสียงไอ้ทองมานานนะนึกว่ามันจะแซ่บกว่านี้นะ เออมันไปแอบอยู่ข้างกล้องอ่ะ <laughs> เออโอ้โหตายอย่างนี้ตาย ผมว่านะอยากจะโหวตไอ้เขียวออกเหมือนกันนะตอนนี้แต่เมื่อกี้ไฟมันดับจริงนะอันนี้ต้องยอมรับจริงๆมันก็น่ากดโหวตแหละเพราะไฟมันดับอ่ะ ไม่รู้ว่าไอ้ทองแอบโอ้โห ไอ้ทองเอ้ยอายเขาหมด
เออน้ำตาลเหลือน้ำตาลนะเพราะว่าทุกคนมีบทหมดแล้วส่วนสีแดงก็อยู่กับเราสอง
เออก็เอาไอ้เขียวยิงน้ำตาลไงก็ไอ้เขียวยิงน้ำตาลไหม
HEROPHET ก็แค่ชื่อ HEROPHET ก็แค่ชื่อ
แอบส่องอยู่แล้วมันไม่มี
เท่าไหร่
อะไรผมฮันนี่บี ผมฮันนี่บีอะ
เออ
เหี้ย
ถ้ามันยิงฮันนี่บีก็มั่งแหละ hunter เนี่ย เออไอ้ทองของจริงวะ ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ผมเลือกก็คนถูกแล้วมั้งนะ คิดว่ามันน่าจะเป็นไก่น้ำตาลหรือเปล่า เออมีความเป็นไปได้อยู่ มาเลี้ยงน้องหมาไว้ด้วยเนี่ย ผมขอตั้งชื่อว่าไทเกอร์วูฟนะ เอาเรื่อง อุ้ยหมุดท่อว่ะ โอเค speed หน่อย โอเคอุ้ย โอเค รู้เลยใครสไน รู้เลย มันไม่มีใครเปิดไฟเลยไงวะโอ้โห ไฟนี่ดับตลอดเลย ไปไปทองเอาหน่อย โอเค
ไม่รู้โดนปาดอะขาวปาดผม
ขาวปาด
ขาวปาดผม ขาวปาดผม ขาวปาดผมขาวไปเลย
ขาวโม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขาวปาดแล้วน้ำตาล น้ำตาลมาพูดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะงง ใจเย็นนะถ้าขาวปาดน้ำตาล
อืมฟังนะไอ้น้ำตาลอ่ะมันเป็น sniper ตอนที่ sniper ยิงอ่ะ ผมเห็นลูกเออเห็นอันนั้นมันชี้ไปผมก็เลยเดินไปตามลูกศรอ่ะก็เลยเห็นน้ำตาลวิ่งสวนมา แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แล้วน้ำตาลอ่ะเพราะต้นเกมอ่ะผมเห็นขาลากศพจริงๆไอ้ส้มอ่ะไม่รู้เป็นพยานหรอกเป็นพยานไม่ได้มันมาดูมันไม่ได้ดูกล้องมันสิผมอย่างเดียวแต่ผมดูกล้องไอ้ขาวอ่ะมันลากศพนั่นจริงๆไอ้ฟ้ามิ้นอ่ะ ที่ต้นเกมอ่ะมันตายหน้าห้องไฟอ่ะมันลากศพไปห้องแลบอ่ะมันติดประตู ไอ้ขาวว่าไม่ใช่ไอ้ขาวไม่ใช่ไอ้ขาวตัดทิ้งได้เป็นขาวได้ยังไงอ่ะ ไม่เห็นขาวลากศพจริงๆ
เออผมมาเป็นพยานได้เลยว่าไอ้ทองอะแอบค้างกล้องเออไอ้ทองอะกลัวขี้กลัวไอ้ทองอะ ผมก็นึกว่ามันจะเก่งกว่านี้นะแอบอยู่ค้างกล้องตลอดเลย มาเกสไนน่าจะอยู่ห้องทำงานหรือเปล่า ตอนนี้นะมันมีอยู่สองฝ่ายนะคือน้ำตาลปกป้องเขียวกับไอ้น้ำเงินปกป้องขาวนี่แหละ เราจะโหวตใครดีวะ ผมฮันนี่นะ เอ้ยเราปั้นกระแสหน่อย
เอางี้เขียวเขียวไปแล้วให้
มา
ยังไงยังไง
เขียวยิงน้ำตาล
ไอ้ขาวได้
ให้เขียวยิงน้ำตาลนะยืนยันบทตัวเองอ่ะลองให้เขียวเขายิงน้ำ
ได้ ได้
เพราะไอ้เขียวมันไม่น่ากดโหวตตาที่แล้วไง
ผมก็ต้องเป็นพยานให้ได้
ข่าวไม่ใช่ข่าวเป็น
ผมอ่ะไปขโมยบทไอ้เขียวมา
ไนเปอร์ ต้องทำงานนี่แหละ
เออเราต้องปั่นกระแสน้ำหน่อย <laughs> เรายังไม่รู้เลยว่าอ้าวอย่าบอกนะว่าไอ้ทองเป็นไก่เขียวอะ ไม่ได้นะเว้ย ผมนี่ตายเลย เราต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นกับใครนะ ถ้าทองเป็นกับเขียวผมก็ซวยดิวะ ไอ้ทองไม่ใบ้เลยวะฮะ ตายเลย เริ่มคิดแล้วนะตอนเนี้ย ว่าไอ้เขียวใช้ hunter จริงหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เหรอ ตายแล้วเราไม่รู้อะ ซูมเลยเพื่อน เออชนะ
โอ
โอ้โห้ ว่าจะปาดเมื่อกี้
ต้องงั้นต้องงั้น
อย่าคิด สปรินไปอย่าง
ไม่ยัง ด้วยกัน
ก่อน
เออแรงขึ้นแล้ว
แกเลย
เฮ้ย HEROPHET ว่ะเจอตัวจริงแล้ว
ไม่ผิดเลยแต่ว่ามัน
ฮีโร่
เจอตัว
ทำอะไร
เพจว่ะ
จริง
ไม่ได้ไงเว้ย
HEROPHET ว่ะ HEROPHET HEROPHET เกิด
<laughs> เอาไอ้ทองเป็นเหรอวะเราไม่โหวตไอ้ทองออกกันนะ ไอ้นี่มันเหลี่ยมเยอะนะไอ้ทอง
เออ
ไอ้ทองเป็นเหรอ
อันนี้จะบอกแอบข้างกล่องอย่างเดียวเลย
เอ้าทำไม hunter ยิงไม่ได้แล้ว hunter โดนขโมย
สงสัยกูดิถึงจะบอกเพื่ออะไรแล้ว
เราไม่โหวตไอ้ทอง
จะบอกแอบข้างกล่องอย่างเดียวเลย
เราไม่โหวตไอ้ทองออกอะ
เออ
ไอ้ทองมันเป็นเนี่ยโอ้โหตายอย่างนี้ตาย
มึงจะบอกทำไมเล่าสิ่งกูเนี่ยโอ้โหทำตัว
<laughs> เอ้ยเราต้องปั้นน้ำไงปั้นกระแสน้ำหน่อยให้มันขุ่นหน่อยจะได้หายากหน่อย
บอกเพื่อ
โอเคโหดจริงว่าผมยอมรับเลยผมต้องขอโทษจริงๆนะที่แบบ พูดออกไปตอนนั้นนะเพราะว่าเราจะได้ปั้นลูกเรือไง โหดจริงวะ ยิงโคตรดุเลย <laughs> โอเคฮันนี่วันนี้ใช้ได้นะทำเป็นเล่นนะ เจอคนตึงมันก็มันนะผมถ้าเล่นนะโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปฮันนี่บีแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮันนี่บี ใช้ได้เลยไต่แรงดีนะ แรงผมขึ้นเลยเห็นไหม ก็ช่วงนี้ เล่นตอนกลางคืนอาจจะเจอผมบ่อยหน่อยนะในการไต่แรงโอเค เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเจอกัน
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.